สำบายดีพี่น้องป้องปาย อ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย สปป.ลาว พี่น้องทางโซนยุโรป แล้วก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็เลยละพาพี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้าเหมาสระซื้อหนองปลาพี่น้องเอ้ย มาลุ้นมาเบิ่งกันว่าหนองปลาราคา 5,500 จะได้ปลาน้อยหลายส่ำเลอเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นมาเบิ่งไปนำกันครับผม ลุ้นๆ นำกันครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม ตอนนี้ก็กำลังรอเนาะพี่น้อง น้ำก็ยังบ่ทันแห้งเลยพี่น้องเอ้ย กำลัง ว่าไงก็เพิ่นสูบแต่วานนี้ละ แต่ว่ามันตอนกลางคืนเนาะ ก็หยุดเครื่องไว้ ไม่ได้สูบ ก็มันแห้งทีเดียว เพราะว่าปลามันยังบ่ทันได้ฮอดเวลาเก็บเนาะ ต้องได้เก็บพร้อม เอาไปขายพร้อมได้พี่น้องเอ้ย มีคันปลามันตายประมาณนี้นะ <laughs> พ่อใหญ่เราก็พยายามเลาะ เขาเรียกว่าเลาะหาด เลาะหาด เก็บไหลปลาลงนะพี่น้อง เครื่องทำงานพี่น้องครับ เต็มกำลัง ตอนนี้ได้แล้วพี่น้อง
ปลาบึก
ตอนนี้ได้
นี่ได้ปลาบึกตัวใหญ่ด้วย
ปลาบึกนะ มันปลาบึกก็ได้พี่น้องเอ้ย
ตุ่ม <laughs> โหซักขี้ตมแล้วพี่น้อง ปลาบึกโหซักขี้ตมแล้ว นี่ ปลาบึกตัวบักเอฟ นี่ <laughs> ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว ได้ปลาบึก พออีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้วปลาบึก นี่ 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 ตัวบักเอฟเลย โอ้โห นี่ ได้แล้ว เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง พาปลาล้มแล้ว <laughs> ปลาบึกตัวใหญ่ พาปลาล้มแล้ว <laughs> กำลังถ่ายพี่น้อง เบิ่ง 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 ปลาโถ ปลาบึก ปลาบึกตัวที่สาม เอาละมา พี่น้องเบิ่งปลาบึก ปลาบึก โอ้โห ตัวบักเอฟเลย โอ้ พี่น้อง ปลาคอโลงก็มี ปลาโถ เออ <laughs>
ปลาพี่น้อง
ปลาบึกขี้จ้อย
โอ้ย โพดปลาพี่น้อง โอ้ย ปลา
คุ้มปลาปาก คุ้มปลาทุก ปลาทุกโคน
โอ้ ทางนั้นได้หับปลาคอดไปคืนเลย เป็นอันนั้นนะ เจ้ามีกระลิ่น
ขายปลาขาวนะสาวมื้อนี้ ขายปลาขาว
ปลาขาวกระทั่งน้ำเป็นเลยล่ะ โลละ 50 60
ปลาบึก
โอ้ มันได้ลอยไปได้เฮ้ย
มีแต่ปลา
ขายให้ยายกิน ขายให้ยายกินปลาขาว
เราซื้อไปปลา
เบิ่งปลาพี่น้อง เบิ่งปลา
แต่บุญแล้วมันปลาอันมาปล่อยมันปลาข้อมันละบ่แม่น มีแต่ปลาบึก
นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง จวด
บ่มี
มาเอาแม่ ได้ห้าตัว
ไม่มีปลาอะไร มันใกล้กันโพดเนาะ มันเส้นแค่ดอกนี่ก็ได้
อันนี้เป็นปลาค่อเนาะพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง ปลาค่อเต็ม โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ปลา ปลา ปลา
ลงน้ำสิได้
เออ <laughs> ยังมีอีกตัวหนึ่ง
เต็มหน้า
ปลาบึกอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ก็ดี
โอ้ย เจ้าของเว้านำแหละ บ่ แค่นี้แหละเว้ากันแล้ว
เออ ต้องเว้าแหละได้แต่ว่านี่
นี่พี่น้อง ปลาบึก ปลาบึก
มันตัวห้าตัวเนี่ย
ไป ไป เท่านั้นแหละ เจ้าเพราะว่าสามตัว
นี่ปลาหลังจากเอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง ต่อไปเพิ่นก็สิคัดเนาะพี่น้อง
ได้อยู่ได้พู เออ บ่ทันเฮ็ดบ่ค่อยได้
ได้กับมีทองครึ่งแล้วเงิน
เออ เงิน 5,500 ซื้อ 3,000 6,000 ล่ะ นี่เพิ่นจะเอา 6,000
ได้
น้องกินนี่บ่ได้ น้องกินนี่บ่ได้พันกว่าบาทแล้ว เออ น้องนั้นได้พันกว่าบาท
อันนี้ปลาหยัง ปลากระโฮอันนี้
เออ จะปลาไปแล้ว คำปลาปล่อย
ไหนดูดิ นี่คือปลาอะไร ปลาพี่สังพี่น้อง ปลากระโห้บ่
ปลากระโห้ เฮ้ย มา
อันนี้เป็นปลาซิว ปลาซิว ปลาน้อย
โลละเท่าไหร่เนี่ย
ปลาเข็งใหญ่นี่ 100 เดียว
เอารุ่นนี้บ่ เอาให้ยายบัวนั่นนะ รุ่นใหญ่ๆ เท่าไหร่ 150
ไปแม่ ไปเอาบักนุกมาแม่
มาเหย่าว่ะ
เออ ตูมหมดอยู่ละไก่น้อยตาตูมแหละ
กะตี 2,000 5,000 ไป
ปลาขึ้นมาอีกแล้ว
แล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ยามมาพอสมมาพาควร เอาตะเลขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบหมอขอบเจอพี่น้องป้องปายคู่คนกันแล้วกันเนาะ ที่ได้มาเป็นกำลังแรงหมอกำลังแรงเจอ ดุ่ยยูเซอร์พาเอ็ดพากิน หรือว่าดุ่ยยูเซอร์ไปซื้อนะ ประมาณนี้เนาะ เมื่อวานนี้นะไปอันผ่าปลา มื้อนี้หามาอันลงหนองปลามาเหมาสระว่าซั่นซะเนาะ หามีได้เหมานำเพิ่นดอก ผู้ค้าน่ะไปหาถ่ายคลิปไปถือหั้นนะ ประมาณนี้นะ ขี้ตมเนาะ <laughs> อากาศก็หนาวเด้อพี่น้องเอ้ย ขี้ตมก็ขี้ตม ก็เลยมา ขออนุญาตไปถ่ายทำคลิปมาปันพี่น้องเบิ่งวิถีชีวิตวิถีบ้านนอกเคาะนาเฮาเป็นแนวเลอเนาะ หลังจากเข้านาปลาแล้ว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว
เบิ่งปลาค่อ
ไปหาซื้อสระ ซื้อหนอง ซื้อน้ำ ว่าไงก็ซื้อน้ำ ลุ้นได้ปลาเนาะ มันน่ะได้ปลาน้อยปลาหลายส่ำเลอก็ลุ้นกันไปแหละพี่น้องเอ้ย ละมานหรือมีมานละได้กำไรหรือละหลุบทุนนะ ประมาณนี้นะเนาะ <laughs> แต่ว่าหนองนี้ก็เยอะสูสีเด้อพี่น้อง 5,500 5,500 ก็ได้ปลา กับปลาดุกนาแน่ ปลาค้อ ปลาเข็งหั้นแหละ ตามที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้องเอ้ย เว้าหลายยายห่างเนาะ ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปายอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าตาดุ่ยจะพาพี่น้องไปเบิ่งเพนเลยวิถีชีวิตบ้านเฮา บ้านนอกคอกนาเฮา แนวเลอกะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดเพนเลยก็กดโลดนะพี่น้อง กดเฮ้ยตาดุ่ยเนาะ <laughs> จอบถ้าเบิ่งว่าตาดุ่ยละลงคลิปเพนเลยนะ ลุ้น ว่าง่ายก็ลุ้นปันซื้อเลขผู้ใดคลิปตาดุ่ย มีได้แม่นคลิปแนวทางเดียวเนาะ คือเขาเจ้าเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม